สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบนะครับ มาเที่ยว ราชบุรีนะครับ พี่น้อง พามาเบิ่งงัวงามนะครับ ก่อนไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ที่นี่ก็ พิทักษ์ฟาร์มราชบุรีนะครับผมกับผมก็เป็นเจ้าของฟาร์มครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อ ชื่อพิทักษ์เอ็มโอด
อ๋อครับ มีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเล่นหนึ่งครับ
อ๋อพี่หนึ่งนะครับขออนุญาตเรียกพี่นะครับ
ครับผม แต่ที่เรียกกันก็เสี่ยหนึ่ง
ครับ
ราชบุรีครับ
เรียกเสี่ยหนึ่งราชบุรีนะครับ พี่น้อง พี่เริ่มเลี้ยงวัวมานานยังครับพี่
ก็จุดแรกๆเลยก็ เลี้ยงมา ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว
ครับ
ประมาณ8-9 ปี
ครับ
จุดแรกเลยก็ซื้อมาเลี้ยง
ครับ
ซื้อวัวธรรมดามาเลี้ยงนี่แหละ
อ๋อ
ครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาขายได้กำไรก็ เลี้ยงมาเลี้ยงมาขายตวงได้กำไร 2,000 3,000อ่ะ
ครับ
เริ่ม คิดใหม่แล้วกลายเป็นพ่อค้านายฮ้อยทันที
ครับ
ครับผม จุดแรกเลยก็อยู่ตรงนู้นนะยังไม่ได้อยู่ตรงนี้
ครับ
อยู่ตรงหนองเสือ อันนี้เราก็ที่ใหม่
ครับ
เราก็เริ่มขยับขยายเป็นพ่อค้าวัวเริ่ม รายได้ดีเราก็
ครับ
เลยมีซื้อวัวสวยๆเก็บไว้เอาไว้ ให้กับลูกค้ามาดูมาเที่ยวชม
ครับ
ว่าวัวทรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยแบบ วัวบามันแดงว่าตอนเนี้ยกระแสมาดี
ครับ
แรงมากบามันแดง
อันนี้เป็นลูกผสมไหมครับ หรือว่าเป็น
ตัวนี้เลือดร้อยครับ
อ๋อเป็นเลือดร้อยนะครับ
เลือดร้อย ใช่ครับ ตัวนี้เลือดร้อย
ให้ดูชัดๆนะครับ พี่น้อง
ชื่อชบาตั้งท้องได้ประมาณ6-7 เดือนแล้ว
ครับ
ท้องลูกนอก
อู้สวยนะครับเป็นท้องแรกหรือเปล่าครับตัวนี้
6-7 เดือน ท้องแรกครับ นี่ก็น่าจะ ยังไม่ถึง2 ขวบนะประมาณสัก19 เดือนนะ
ครับ
19 เดือน
อู้สวยนะพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะครับ อู้สวยนะพี่น้อง ฟ้าครึ้มนะครับมื้อนี้แสงบ่ค่อยอันนี้ อู้ยาวนะครับ พี่น้อง แข้งขาดีนะครับ ตัวนี้ได้มาจากไหนครับเสี่ยครับ
ตัวนี้ซื้อมาจาก สุพรรณ
ครับ
ตัวนี้ซื้อมาจากสุพรรณ แบ่งพวกมา
ครับ
ซื้อมาเมื่อตอน อายุ16-17 เดือน
ครับ
ครับผม เราก็มาปั้นท้อง
อู้สวยนะพี่น้อง ยาวดีนะครับ แข้งขาดีนะครับ สายเขาเป็นสายไหนครับ
อยู่ในใบเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับ สวยนะพี่น้อง
ใบอยู่ในบ้าน ใช่เลยพี่วิ่งไปดูใบ
ทูบาดอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ตัวนี้
หางไงนะครับพี่น้อง โค่นหางไงนะครับ เป็นงัวเฟรมกลางๆนะครับพี่น้อง เฟรมกำลังงัวบราห์มันสมัยใหม่นะครับเฟรมกลางๆสวยดีนะครับ มีเลือดร้อยกี่ตัวครับเสี่ยครับ
ตอนนี้เลือดร้อยมีอยู่ตัวเดียวขายเอาไปหมดเลย
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีพวก F เป็นวัว F
ครับ
F1 F2 ตอนนี้แล้วก็มีพ่อเลือดร้อยตวง พ่อเลือดร้อยมีอยู่ตวง
ครับ เอาไว้คุมฝูงนะครับ
ใช่ เดี๋ยวพาดู เอามาได้ไหม
เดี๋ยวไปเดินดูก็ได้ครับเดินดูในแปลงเลยก็ได้ครับ
ไปเดี๋ยวนี่ก็ให้แนะนำคนเลี้ยง
ไปนะครับ ได้ครับไปเดี๋ยวให้พี่คนเลี้ยงพาไปดูนะครับพี่น้อง พอดี เสียเรามีธุระนะครับ นี่เป็นแปลงปล่อยนะครับพี่น้อง พอได้ออกกำลังกายได้เล่มหญ้านะครับ สะออนนะพี่น้อง อ๋อ หาวครับ ตรงนี้ก็ได้ครับพี่ นี่เป็นผู้ดูแลผู้เลี้ยงนะครับ
ว่าประมาณว่า
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวุฒิครับ
พี่วุฒินะครับอ๋อ
ผม ตัวนี้เป็นสายเลือดพ่อเขาเป็นทูบาดอร์ครับ
ครับ
เป็นแม่สติงเลย์ครับ
ครับ เป็นเลือดร้อยนะครับ
ผม
อู้สวยนะพี่น้องสีดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งครับ เป็นบราห์มัน เลือดร้อยนะพี่น้อง แดงโบดนะครับ เข้มๆเลยนะพี่น้อง ไข่ดำปลายลึงดำนะครับ อู้แสงบ่ค่อยดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ขออภัยนะครับ ฟ้ามันครึ้มนะครับ อายุประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
อายุต้องดูใบครับผมไม่ค่อยได้จำวัวมันเยอะครับ
อ๋อ แต่ก็น่าจะ2 ปีกว่านะพี่น้อง
ครับก็คือเริ่มทับแล้วครับ
ครับ
ก็รอดูลูกชุดเนี้ยครับชุดแรกครับของเขา
อ๋อทับ
ผลงานชุดแรก
ในฝูงไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้ถือว่า มาดีนะพี่น้องสายมาดีนะครับแล้วก็ ลักษณะโตกับมาดีนะครับ เป็นงัวแดงที่กระดูกแข้งขาดีนะพี่น้อง โอ้ขออภัยนะครับพี่น้องภาพ มืดไปจักหน่อยนะครับ
ต้องลองทำนี้ครับต้องแสง
รอเลยนะครับพี่น้อง มีทั้งหมดกี่ตัวครับพี่ที่นี่
ตอนนี้ที่ฟาร์มที่เป็นวัวทำแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ตอนนี้มีทั้งหมด22ตัวครับ
ครับ
22 23ตัวประมาณนี้
เลี้ยงกี่คนครับพี่
ก็หลักๆอยู่ที่นี่อยู่ประมาณ2คนครับ
ครับ
ครับแต่อยู่ที่อีกฟาร์มหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งครับ
อ๋อ
มีพี่ที่นู่นอีกคนหนึ่ง
ครับ เราดูแลยังไงครับตั้งแต่เช้ามาทำอะไรบ้างครับ
เช้ามาหลักๆนะครับเราก็ทำความสะอาดคอกให้เขาครับทำความสะอาดฟาร์มตักเก็บมูลขี้ทั่วไปครับ
ครับ อ๋อเราปล่อยออกมาแปลงเดินก่อน
แต่แล้วแต่บางวันครับถ้า มันขึ้นอยู่ของกินครับ
อ๋อครับ
ครับผม ส่วนเรื่องการกินก็ปล่อยเลี้ยงบ้างเป็นหญ้าแพงโคล่าบ้างนะครับ
ครับ
เราก็จะตัดเก็บเกี่ยวแต่ช่วงนี้ก็จะน้อยลงหน่อยเพราะว่า เรามีจำนวนจำกัดก็มีเนเปียครับผม
ครับ ครับ
ก็บางทีก็ซื้อข้าวโพดโม่เสริมบ้างอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ แล้วแต่ธุระแต่ละวันนะครับการกินการดูแล
ใช่ครับเพราะว่าเรามีธุระไม่เหมือนกันครับแต่ละวัน
ครับ
มันไม่ได้ตายตัวครับ
เป็นไงครับพี่เลี้ยงวัวลำบากไหมพี่
ลำบากไหมผมชอบนะครับเพราะว่ามันอิสระด้วยแล้วก็อย่างเราเป็นคนชอบสัตว์ครับ
อ๋อ ครับ การดูแลเรื่องที่นี่มีลัมปีไหมครับมีเป็นไหมครับ
มีไหมที่นี่ไม่เข้านะครับ
ครับ
ครับผม
ได้ทำวัคซีนไหมครับ
ทำครับผม
อ๋อ
ล่าสุดก็เพิ่งทำไปเมื่อประมาณ เดือนกับ2-3 วันแล้วครับ
ครับ
ส่วนเปลือกปากเขาเปื่อยก็ทำปกติอยู่แล้วนี้
ครับปีหนึ่งทำกี่รอบครับปากเท้าเปื่อย
ปากเขาเปื่อยทำประมาณ2-3 รอบครับ
ครับ ก็ประมาณ4 เดือนครั้ง
4 เดือนครั้งครับผม
6 เดือนครั้งนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ แต่การทำเราให้ทำพร้อมกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการแบบสับสนว่าตัวนั้นทำเมื่อไหร่ตัวนี้ทำเมื่อไหร่อย่างนี้ครับ
ครับก็คือทำยกชุดเลยใช่ไหมครับ
คือทำพร้อมกัน ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้ถือว่า มาดีนะครับรอติดตามผลงานนะครับ ไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพาไปเดินดูในฝูงนะครับ ปล่อยเลยครับเดี๋ยวพาเดินเล่น พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับมีชาโลเล่น้ำนะครับพี่น้อง <coughs> ส่วนมากก็ซื้อมาจากแถวนี้นะครับพี่หรือมาจากอีสาน
ก็แล้วแต่แต่ส่วนมาก จะเป็นแถวนี้เป็นหลักครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าพรรคพวกของพี่หนึ่งเขาจะอยู่แถวนี้เยอะครับส่วนมาก
อ๋อนี่นะ
เขาก็แบบใครได้มาเขาก็จะแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับปล่อยเลยครับโอ้ ตรงนี้ก็ได้พี่สวยดีนะครับพี่น้องบรรยากาศ
ก็มี เช็คเกอร์ไว้คอยจับสัตว์
อ๋อ
นะครับเช็คเกอร์
เดี๋ยวเบิ้งเช็คเกอร์นะครับพี่น้อง เช็คเกอร์นี่เป็นยังไงครับพี่
เออ checker
หน้าที่เขา
หน้าที่เขาก็คือเอาไว้จับสัตว์วัวแม่พันธุ์ครับที่แบบว่า เออเป็นสัตว์อะไรเงี้ยครับเขาก็คอยทำหน้าที่เช็คสัตว์ให้เรา
ครับ ครับ
ครับ ถามว่าเรามีพ่อพันธุ์แล้วทำไมเราต้องใช้ checker เพราะบางทีแบบพ่อพันธุ์มันใหญ่เดี๋ยวมันกลัวเขาขึ้นแบบเสียขาอะไรเงี้ยครับขาจะเสียเอา
อ๋อมันอยู่ในคอกปูนนะครับ
ใช่ครับ เราก็บอกว่าถ้า checker ทำงานปุ๊บเราถึงจะปล่อยพ่อพันธุ์ออกมากับวัวแม่พันธุ์ตัวนั้นที่ว่าเป็นสัตว์ มาปล่อยที่พื้นดิน
อ๋อ
ครับเพื่อเป็นการแบบ บำรุงถนอมรักษาแม่พันธุ์ไว้ครับ
ครับก็ทั้ง เรื่องอุบัติเหตุนะครับพี่น้องคอกปูนเจ็บแข้งเจ็บขานะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นี่ก็คือข้อดีนะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือนตัวผู้นะครับแต่เขา
โดนย้ายลึงขึ้นไปใช่ครับเขาย้ายลึงออกไว้เบนลึงเอาครับ
ขึ้นผสมไม่ได้ ครับ ครับก็คือผ่าตัดนะครับเอาลึง เบี่ยงออกข้างใดข้างหนึ่งนะครับซ้ายขวาเพื่อว่าให้ ทับ ได้นะครับพี่น้องขั้นทับมันก็สิออกข้างๆนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันสิทับนะครับพี่น้อง ส่วนมาก ในฟาร์มใหญ่ๆเขาที่ใส่กันนะครับเพื่อ การจับสัตว์ให้แม่นนะครับพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นวัว F นะครับ
ใช่ครับ
มี F1 F2 นะครับพี่น้อง บ่มอผิดหลายตัวเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มตั้งท้องหลายตัวแล้วครับจากพ่อพันธุ์ตัวนี้รอดูลูกชุดแรกครับ
จะคลอดประมาณเดือนไหนครับพี่ชุดแรก
ประมาณสักกลางปีไปแล้วครับจะเริ่มมีตกลูกบ้างแล้วครับ
ปี65ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ นี่นะครับพี่น้องน่าจะมีตัวเป็นสัตว์นะครับ
แล้วก็มี F2 อยู่3ตัว
ครับ
ผม
โอ้ขัดแต่ว่าแดงเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับมีตัวเป็นสัตว์อยู่นะครับพี่น้อง แกก็ชอบวัวแดงแหละครับ
ครับ
คือตรงนี้ก็จะเป็น พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงสวยงาม
ใช่ครับ
นะครับพี่น้อง
ก็คือเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์ด้วยแล้วก็บางที เกษตรกรท่านใดที่เขาแบบต้องการแบบวัวเกรด A เกรดพรีเมียมเขาก็จะมาขอดูที่นี่ครับ
ครับ อ๋อ ก็คือผู้ใดมาของงามก็ต้องมาตรงนี้นะครับ
ครับผม
ส่วนทั่วไปก็จะมีอีกฟาร์มหนึ่ง
อีกที่หนึ่งใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวบ่าวหมอพาไปเบิ้งนะครับพี่น้องตรงนั้นเปิดราคาเป็นงัว
ทั่วไป
ไทยทั่วไปนะครับพี่น้องเป็นลูกผสมเป็นงัวไทยใหญ่ไทยธรรมดาทั่วไปนะครับ แสงเริ่มมาแล้วนะครับ พี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ ตรงนี้
ผมอยู่ที่นี่มาก็5-6 ปีครับ
อ๋อครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมพี่ <laughs> โอ้นี่นะครับพี่น้อง คนที่เลี้ยงงัวได้โดนปานนี้ก็ต้องมีใจมักนะครับ มันจะเหนื่อยช่วงไหนครับพี่
เหนื่อยช่วงไหนนะครับ การเลี้ยงวัวมันเหนื่อยเป็นพักๆแต่ถ้าเหนื่อยหลักๆก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เขากินมากกว่าครับ
อ๋อตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะวัวเราค่อนข้างหลายตัวครับแล้วก็ต้องจ่ายไปให้กับฟาร์มที่ซื้อขายทั่วไปด้วย
ครับ อ๋อก็คือ
อีกฟาร์มหนึ่ง
ฟาร์มหนึ่งนะพี่น้องก็คือตัดแล้วก็ดูแลสองฟาร์มเลยนะครับ ก็ผู้ใดเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าหาหญ้าได้ก็แสดงว่าเลี้ยงวัวได้สำบาย
ใช่ครับ คือก่อนที่เราจะเลี้ยงวัวอย่างแรกเลยนะครับ ต้องมีแปลงหญ้า
สำคัญเลยใช่ไหมพี่
ต้องมีแหล่งอาหารให้เขา
ครับ นี่คือ
แล้วก็โรงเรือนที่ดี
ครับ
อากาศปลอดโปร่งถ่ายเทสบายครับ
ครับเดี๋ยวบ่าวม็อบสิไปถ่ายคอกให้เบิ้งนะครับพี่น้อง สัมภาษณ์นะครับการเฮ็ดคอกให้เบิ้งอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้ามี อาหารมีหญ้าแล้วก็สบายนะครับ
ครับผม
เราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะพี่น้องแล้วก็ลดต้นทุนนะครับ
ครับ
แล้วปลูกหญ้าเยอะไหมครับพี่
อย่างเนื้อที่ตรงนี้รวมทั้งปล่อยแทะเล็มด้วยก็ประมาณ เกือบ10 ไร่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีด้านนอกอีกเกือบ10
ครับ
ไร่
ครับ
มี2ที่ครับ แต่ถามว่าพอไหมไม่พอนะครับ
อ๋อเพราะว่ามันสองที่นะครับ
ใช่ครับ บางทีก็มีซื้อข้าวโพดเสริมแบบที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ
ครับ
ต้องเสริมให้เขาด้วย
ครับ
แล้วก็แบบมีฟางบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
ผมว่าหลายนะครับว่าที่สุดที่อีกวงนึงก็เป็นสุดซื้อมาขายไปก็ ตรงนั้นหลายนะครับพี่น้อง การคัดเลือกแม่พันธุ์นี่พี่แนะนำได้ไหมครับเลือกยังไง
ถ้าเป็นผมนะครับหลักๆอย่างบาร์มันก็ต้องเป็นสีแดงถูกไหมครับช่วงนี้
ครับ
ติดโบ๊ท
ครับ
ครับผมลักษณะดีแร่งคอตะนอก
ครับ
ก็คือดูคุณลักษณะทั่วไปครับโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่า คัดเรื่องของลักษณะก่อนนะพี่น้องแล้วก็มาโครงสร้าง เอาแบบที่เฮามักนะครับ โอ้ แดดมาแล้วนะพี่น้องสีงามเลย มาพี่พาดูชาโลเล่นะครับ
ได้ครับ ชาวเล่ที่ฟาร์มตอนนี้ก็มีอยู่4ตัวนะครับ
มีแต่เลือดสูงๆนะครับพี่น้อง
ครับผม
<laughs> เลือดร้อยไหมพี่หรือว่าเลือดสูง
สูงครับ
สูงนะครับ ไม่มีใบใช่ไหมครับพี่มีไหมครับ
มีครับมีครับ
อ๋อ เลือดร้อยไหมพี่ถึงไหม
ไม่ครับ
ไม่ถึงใช่ไหมครับ แต่ว่าสวยนะพี่น้อง เบิ้งหัวเบิ้งลักษณะ
เราเป็นแหล่งพัฒนามากกว่าครับที่นี่
ครับ นี่นะพี่น้องว่าเล่นะครับชาโลเล่ เลี้ยงปกติไหมพี่มีอาการหอบมีอะไรไหม
เหมือนกันครับ มีหอบไหมก็มีบ้างแต่เล็กน้อยครับเพราะว่าเราปล่อยให้เขาคุ้นเคยกับ สภาวะแวดล้อมของบ้านเราครับ อย่างตัวเนี้ยเลือดสูงที่สุดเขาก็อยู่ได้
อ๋อไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้
ถามว่าเล่เลี้ยงหอบไหมมีครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าหอบถึงกับขั้นรุนแรงอะไรขนาดนั้นครับ
ครับ
เพราะเราเลี้ยงก็คือเหมือนเราปรับสภาพให้เขาอยู่กับเราเลยครับ
จับได้ไหมพี่ตัวนี้ จับยากใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เขาก็ปล่อยถ้าเทียบกับวัวเลือดผสมบ้านเราก็ไม่ต่างกันมาก
ครับ แต่ถามว่าการนับเลือดอะไรผมว่าเล่น่าจะดูยากกว่า
ครับ ทำไมครับพี่
เพราะว่าการพัฒนาเล่น่าจะยากผมมองดูแล้วมันยากกว่าครับ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องภูมิอากาศด้วย
ก็คือเขา
เป็นหลักใช่
ขี้ร้อนนะครับ
ครับผม
ต้องก็ดูแลดีหน่อยนะครับพี่น้องใส่ใจจักหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ว่ามีแต่เลือดดีๆนะครับพี่น้องเนี่ย ท้องกี่ตัวแล้วครับพี่
ชาโลเล่เหรอครับ
ครับ
ชาโลเล่ตอนนี้ท้อง2ตัวครับ
เราผสมยังไงครับพี่
ก็ใช้บริการของหมอทั่วไปครับ
อ๋อผสมเทียม้
แต่ใช ที่นี่ใช้เป็นน้ำเชื้อของเลือดร้อยครับ
เลือดร้อยนอกนะครับ
ของเย็นวาครับ
อ๋อเย็นว่าน้ำเชื้อน้ำเข้า
ครับผม
เพราะว่าแถวนี้จะใกล้นะครับ
ใช่ครับ เย็นวาบ้างลาวินคาบ้างครับ
ครับ ไม่ต้องห่วงนะพี่น้องน้ำเชื้อน้ำเข้านะครับ เป็นเลือดสูงนะครับขนาดติดตามนะครับ ตัวนี้น่าจะท้องแล้วนะครับ
ตัวนี้ผสมพ่อลาเบนครับ
ได้กี่เดือนแล้วครับพี่ จำได้ไหมครับ
ตัวนี้ รอผ่านรอบครับ
เพิ่งผสมไปนะครับพี่น้อง อู้แต่ว่าหนานะครับ สมบูรณ์นะครับเลี้ยงว่าได้ ดีมากเลยนะครับ หนาตึ๊บนะครับพี่น้อง แถวนี้ก็ติดกับเขตกำแพงแสนนะพี่นะ
ใช่ครับ
เรื่องชาโลเล่เรื่องอะไรก็
อ่า ล่ำลือครับ
ล่ำลือนะครับแถวนี้ อันนี้เพิ่นก็ปล่อยเป็นบางเวลานะพี่น้องเพราะว่า ปกติเข้าคอกก็แยกตัวผู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
แยกเป็นโซนครับว่าโซนตามรุ่นตามอายุของเขาครับ
อ๋อ สวยนะครับ พี่ช่วยแนะนำมือใหม่นะครับว่า ก่อนจะเริ่มเลี้ยงเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มเลี้ยงวัวแล้วครับ
ครับ
หลักๆนะครับเราต้องชอบวัวเราต้องถามตัวเองว่าเราชอบวัวไหม
ครับ
และเราเลี้ยงเขาเพื่ออะไร
ครับ
อ่า ถ้าเป็นผมก็หนึ่งครับอย่างแรกที่ว่าพี่ ได้แนะนำไว้ก็คือ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วก็เกิดการซื้อขาย
ครับ
เพราะว่าถามว่าถ้าเราเลี้ยงวัวไปเรื่อยๆเราจะเอาวัวไปไหนเราต้องถามก่อนเพราะเราเลี้ยงตัวเมียใช่ไหมครับเราไม่เลี้ยงวัวขุน
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาพอบางคนก็มีลูกเกิดเขาก็ขาย
ครับ
บางคนเขาต้องเก็บแม่บล็อกของเขาไว้ครับผม
ครับ เราต้องมีตลาดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็รู้ตัวเองว่าเลี้ยงเพราะอะไรก่อน
ครับผม อ่า
ชอบจริงๆหรือเปล่านะครับ
เราต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่าเราเลี้ยงเพื่ออะไร
ครับ คือเป้าหมายนะครับพี่น้อง เป้าหมายในการเลี้ยง แล้วก็ถามใจเจ้าของว่ามักอีหลีบ่นะครับ บ่แม่นเลี้ยงตามกระแสนะครับ หรือเห็นเขาเลี้ยงเป็นตามีความสุขเป็นตาง่ายนะครับ ก็เลี้ยงนำเขานะครับ แล้วค่อยมาเลือกสายพันธุ์แล้วก็ ดูแลเรื่องแปลงหญ้า
ครับผม พอเรารู้ว่าเราจะเลี้ยงวัวเนี่ยหลักๆเลยเราต้องมีแปลงหญ้าแล้วครับ
ครับ
เราต้องปลูกหญ้าก่อนที่เราจะซื้อวัวเข้า
ครับ
ทำโรงเรือนให้พร้อม
ครับ
ทุกอย่างต้องพร้อมครับแล้วเราถึงนำวัวเข้าฟาร์มเรา
ครับ มันถึงจะไม่ลำบากนะครับพี่
ครับ การจัดการต้องดีครับ
ครับ แล้วหญ้านี่ควรเป็นปลูกหญ้าอะไรครับพี่แนะนำนะครับ
ถามว่าถ้าหญ้าแนะนำหญ้าตัดง่ายเลี้ยงง่ายก็เป็นแพงโคล่านะครับเพราะว่าตัดก็กินได้เลยแต่ถ้าเป็นเนเปีย
ครับ ครับ
ก็ต้องตัดแล้วก็ต้องไปปั่นโม่
บดอีกครั้งนะครับ
อ่าใช่แต่การเก็บ ก็ถ้าเป็นแพงโคล่าก็เก็บได้นานเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันบางคนเขาแบบเอาไปทำเป็นแห้งอัดก้อนได้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นเนเปียก็โม่เก็บได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
การเก็บระยะยาวก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า
อ่า
ขั้นตอนแพงโกล่าจะน้อยกว่า
ใช่ครับ
นะครับ ในการตัดแล้วให้กินได้เลยนะครับ ส่วนเนเปีย ก็ตัดเราต้องมาบดอีกครั้งนะครับ พี่น้องใครสิให้กินได้นะครับ แต่ว่าผลผลิต เนเปียจะเยอะกว่า
ใช่
ต่อไร่นะพี่นะ
ใช่ครับ
ก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ ที่ต้องการผลผลิตเยอะๆนะครับ พี่น้อง แต่ก็ต้องยอมรับว่า
เหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่านะครับ เขาก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับ พี่น้องคือกันเบิดนะครับ นี่นะครับพี่น้องโอ้สะออนบรรยากาศนะครับ บ่าวม็อบก็ติดตามมาจาก เฟซนะครับ จากเพจนะครับ พี่น้อง ไปนะครับ เดี๋ยวพี่ช่วยไปแนะนำคอกได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทร เสี่ยหนึ่งนะครับ ผู้ใดสนใจว่านะครับบ่าวม็อบสิแปะไว้ให้ในคลิปนะครับ ผู้ใดอยากปรึกษาอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ พี่น้อง ไปนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ